สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องชาดกกันนะคะ เป็นเรื่องราวจากอดีตชาติของพระพุทธเจ้า
ครับผม
เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ชื่อว่าจุลสุตโตโสมชาดกค่ะ มาจากอรรถกถาเลย
อ๋อ ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะ เกี่ยวกับการตัดสินพระทัยครั้งยิ่งใหญ่ของพระราชาองค์หนึ่ง
ใช่ค่ะ คือท่านตัดสินใจจะสละราชสมบัติเพื่อออกบวชเลย แหล่งข้อมูลเราก็คือตัวอรรถกถาชาดกนี่แหละนะคะ
ครับ ก็คือคัมภีร์ที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎกนั่นเอง ซึ่งเราเบื้องหลังไว้ละเอียดพอสมควรเลยครับ ว่าทำไมพระเจ้าจุลสุตโตโสมถึงตัดสินใจแบบนั้น
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจว่า อะไรเป็นแรงผลักดันจริง ๆ เบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูเอ่อยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ ปฏิกิริยาของคนรอบข้างท่านด้วยนะคะ
ใช่ครับ ปฏิกิริยานี้น่าติดตามมาก
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แนะนำตัวละครเอกก่อนก็คือพระเจ้าสุตโตโสม ท่านเป็นกษัตริย์ครองนครสุทัศนะ
ครับ ท่านได้ชื่อว่าสุตโตโสม เพราะว่าชอบฟังธรรม ชอบแสวงหาความรู้ เป็นคนมีปัญญามาก
แล้วก็เพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งราชสมบัติ พระมเหสีคือพระนางจันทาเทวี แล้วก็มีสนมมีพระโอรสธิดาด้วย
ชีวิตสมบูรณ์แบบเลยครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมาง่าย ๆ เลย คือมีวันหนึ่ง ช่างภูษามาลา หรือคนดูแลเครื่องแต่งกายเนี่ย ไปเจอพระเกศางอกเส้นหนึ่ง บนพระเศียร ก็เลยเอามาทูลให้ทรงทราบ
แค่เส้นเดียวเองเหรอคะ
ใช่ครับ เส้นเดียวเท่านั้นแหละ แต่พอพระองค์เห็นปุ๊บเนี่ย เออ เกิดความสังเวชขึ้นมาทันทีเลย มองเห็นความจริงเรื่องความแก่ความไม่เที่ยงของร่างกาย
อืม แค่ผมงอกเส้นเดียวจริงๆ กลายเป็นจุดที่ทำให้ท่านตัดสินใจครั้งใหญ่เลยว่าจะออกบวช คือจะไปหาทางพ้นทุกข์
ครับ ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ท่านก็เลยเรียกประชุมเลย ทั้งอำมาตย์พราหมณ์ ประชาชน มากันพร้อมหน้า แล้วก็ประกาศเลยว่าจะสละราชสมบัติออกผนวด
แน่นอนว่าพอประกาศแบบนี้เสียงคัดค้านตามมาเพียบเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห หนักเลยครับ คือทุกคนพยายามจะทัดทานหมดเลย เริ่มตั้งแต่อำมาตย์ก็กังวลเรื่องบ้านเมือง แล้วก็ เออเป็นห่วงเหล่าพระชายาอีกตั้งเจ็ดร้อยนางนะครับ
เจ็ดร้อยนาง แล้วพระองค์ตรัสว่ายังไงคะ ท
ปรารถนาสวรรค์มากกว่า
โหคำตอบเด็ดเดี่ยวมาก แล้วคนอื่นๆล่ะคะ มีใครมาทูลขออีกไหมคะ
มีครับ หนักกว่าเดิมอีก คือพระราชบิดาพระราชมารดาก็เสด็จมาเลย มาวิงวอน ร้องไห้ พูดถึงความลำบากตอนเลี้ยงดูมา ตอนนี้ก็แก่แล้วใครจะดูแล แล้วก็ห่วงหลานๆด้วย ลูกๆของพระองค์ก็ยังเล็กๆกันอยู่เลย
อันนี้น่าจะสะเทือนใจมากเลยนะคะ การที่พ่อแม่มาขอร้องเองแบบนี้
ใช่ครับ แต่พระเจ้าสุตโสมก็ยังทรงยืนหยัดนะครับ ท่านตอบถึงสัจธรรมเลยว่า สุดท้ายทุกคนก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักอยู่ดี ไม่ว่าจะลูกหรือพ่อแม่ มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ
คือท่านมองข้ามความรู้สึกผูกพันส่วนตัวไปเลยนะคะ
ประมาณนั้นครับ คือท่านเห็นว่าเป้าหมายทางธรรมมันสำคัญกว่า แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พวกเหล่าพระชายาเจ็ดร้อยนาง ก็ตามมาอีกร้องห่มร้องไห้อ้อนวอนต่างๆ นานา
แล้วพระองค์ก็ยังตอบเหมือนเดิม
ครับ ท่านบอกว่าก็มีเมตตาให้นะ แต่ว่าต้องการไปสวรรค์มากกว่า ยังไงก็ต้องบวช จนมาถึงพระอัครมเหสี พระนางชันทาเทวี ซึ่งตอนนั้นทรงท้องแก่แล้วด้วย
อ้าว ท้องแก่อยู่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ พระนางก็มาทูลขอว่ารอให้คลอดก่อนได้ไหม แล้วค่อยไป แต่พระองค์ก็ปฏิเสธครับ ยืนยันคำเดิมว่าจะบวชเดี๋ยวนี้
แม้แต่ลูกๆก็มาขอร้องด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีพระโอรสองค์เล็กมากอดคอไว้เลย
มีครับ ทั้งโอรสองค์โตองค์เล็ก คือพยายามจะเหนี่ยวรั้งพระบิดาไว้เต็มที่เลย องค์เล็กนี่ถึงกับกอดคอไว้แน่นเลยครับ
แล้วพระองค์ทำยังไงคะเนี่ย
เอ่อ ตรงนี้ก็น่าสนใจ ท่านใช้วิธีให้สินบนนางนม ให้พาลูกองค์เล็กออกไป
อืม เรียกว่าทำทุกทางเพื่อให้ได้ออกบวชจริง ๆ แม้แต่พวกเสนาบดีเศรษฐีก็ยังมาเสนอทรัพย์สมบัติมหาศาลให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสนอเงินทองมากมายเลย ขอแค่เปลี่ยนใจ แต่พระองค์ก็ไม่สนครับ ปฏิเสธหมด แม้กระทั่งตอนที่ท่านมอบราชสมบัติให้น้องชาย คือพระโสมทัต ปรากฏว่าน้องชายก็จะขอบวชตามไปด้วยอีก
อ้าว กลายเป็นงี้ไปอีก
ครับ แต่พระองค์ก็ห้ามไว้บอกว่าให้อยู่ดูแลบ้านเมืองไป ส่วนพระองค์เนี่ยจะไปทางธรรมแล้วจริง
สุดท้ายก็ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนใจพระองค์ได้เลยใช่ไหมคะ
ๆ ไม่ได้เลยครับ พอเห็นว่าไม่มีใครห้ามได้แล้ว ท่านก็เลยแสดงธรรมโปรดประชาชนเป็นครั้งสุดท้าย สอนเรื่องความไม่ประมาทในชีวิต ประมาณว่าชีวิตมันสั้นนะ อย่าประมาท
แล้วก็ทรงผนวดเลย
ครับ ทรงตัดพระเมาลีเองเลย โยนให้ฝูงชนไป แล้วก็ครองผ้ากาสาวพัสตร์เดินออกจากวังไปแบบสงบสงบเลยครับ
แต่เรื่องมันพีคกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ ตรงที่คนไม่ได้แค่เสียใจแต่กลับ
ใช่ครับ นี่แหละคือจุดที่น่าทึ่งมาก คือพอพระองค์เสด็จออกไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามหาชนจำนวนมากเลย ทั้งพระมเหสี พระโอรสธิดา ข้าราชบริพาร ประชาชนทั่วไป เอ่อ พากันตัดสินใจ ทิ้งบ้าน ทิ้งสมบัติ แล้วออกบวชตามพระองค์ไปหมดเลย
ทั้งเมืองเลยเหรอคะ
เกือบทั้งเมืองเลยครับ กลายเป็นขบวนผู้ติดตามขนาดใหญ่มาก เดินตามพระโพธิสัตว์เข้าไปในป่า
โห ทำไมคนถึงยอมทิ้งทุกอย่างตามไปได้ขนาดนั้นคะ มันเป็นพลังอะไร
อันนี้น่าจะสะท้อนถึงบารมีของพระโพธิสัตว์นะครับ ความตั้งใจแน่วแน่ของพระองค์ บวกกับธรรมะที่ทรงแสดง มันคงไปกระตุ้นจิตใจคนหมู่มากพร้อมๆกัน ให้เห็นโทษของทางโลก เห็นคุณของทางธรรม ก็เลยเกิดเป็นแรงศรัทธาครั้งใหญ่ ตัดสินใจสละทุกอย่างตามไปเลย
ถึงขนาดที่ว่าเทวดาต้องมาช่วยสร้างที่อยู่ให้เลย
ใช่ครับ ท้าวสักกะเทวราช ต้องให้พระวิสุกกรรมลงมาเนรมิตอาสมใหญ่ในป่าหิมพานต์ให้เลย เพราะคนตามไปเยอะมากจริง
แล้วพระองค์ก็บวชให้ทุกคน แล้วก็สอนธรรมต่อในป่า
ๆ ครับ หลักๆ ก็สอนเรื่องพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เพื่อให้คณะใหญ่ขนาดนั้นอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็เพื่อยกระดับจิตใจไปสู่พรหมโลก
แล้วตอนท้ายเรื่องตามสไตล์ชาดก ก็มีการเชื่อมโยงตัวละครใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระพุทธเจ้าท่านก็จะตรัสสรุปว่าใครในอดีตชาติเป็นใครในปัจจุบัน อย่างพระนางจันทาเทวีก็คือพระมารดาของพระราหุล โอรสองค์เล็กก็คือพระราหุลเอง พระอนุชาโสมทัตก็คือพระอานนท์
ส่วนพระเจ้าสุตโตโสมก็คือ
ก็คือพระองค์เองครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตชาติ
สรุปแล้วเรื่องจุลสุทธาโสมชาดกนี่ให้ภาพที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ถึงพลังของการตระหนักรู้ในสัจธรรม แม้จะเป็นจุดเล็กๆ อย่างผมงอก แต่มันพลิกชีวิตจากจุดสูงสุดทางโลกไปสู่เส้นทางจิตวิญญาณได้อย่างเด็ดขาดเลย
ครับ แล้วไม่ใช่แค่เปลี่ยนชีวิตคนคนเดียวด้วยนะ แต่มันสร้างแรงกระเพื่อม แรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ อีกมากมาย เลือกเดินตามเส้นทางนั้นไปด้วย นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมาก
จริงค่ะ มันคือพลังของการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณจริง ๆ
ๆ ใช่ครับ คือบางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในสังคม มันก็อาจจะเริ่มจากความเข้าใจลึกซึ้งของคนเพียงคนเดียวนี่แหละ แล้วมันก็แผ่ขยายออกไปได้
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ งั้นคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อ อาจจะเป็นว่าในชีวิตของเราทุกวันนี้ อะไรคือผงงอกของเราเอง หรือสัญญาณอะไรที่อาจจะมากระตุ้นให้เราได้ทบทวน หรือเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตครั้งสำคัญได้บ้าง แม้จะไม่มีเรื่องปาฏิหาริย์เหมือนในชาดกก็ตามนะคะ